พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในเช้าวันนี้ วันแห่งสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องครับเราอยู่ในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระคำของพระเจ้าอยู่ในฮีบรูนะครับบทที่2ข้อที่10ถึงข้อที่18นะครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011นะครับ พี่น้องมีพระคัมภีร์ครับเราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับค่อนข้างยาวนิดนึงนะพี่น้องครับในฮีบรูบทที่2นะครับข้อที่10ถึงข้อที่18ครับ ในเรื่องที่พระเจ้าทรงนำบุตรจำนวนมากไปสู่ศักดิ์ศรีนั้นก็เป็นการเหมาะสมแล้วที่พระเจ้าผู้ซึ่งทุกสิ่งดำรงอยู่เพื่อพระองค์และโดยพระองค์จะทรงทำให้ผู้เบิกทางความรอดของพวกเขาสมบูรณ์โดยความทุกข์ทรมานต่างๆเพราะทั้งผู้ชำระให้บริสุทธิ์และคนเหล่านั้นที่ได้รับการชำระก็มีพระบิดาองค์เดียวกันด้วยเหตุนี้พระเยซูจึงไม่ทรงละอายที่จะเรียกเขาเหล่านั้นว่าพี่น้องดังที่พระองค์ตรัสว่าเราจะประกาศพระนามของพระองค์แก่พี่น้องของเรา เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชุมนุมชน และตรัสอีกว่าเราเองจะไว้วางใจ ในพระองค์ท่าน และยังตรัสอีกว่าตัวเรากับบรรดาบุตรที่พระเจ้าประทานแก่เรานี้แล้ว บุตรทั้งหลายมีเลือดและเนื้อเช่นกันเช่นเดียวกันอย่างไรพระองค์ก็ทรงมีเช่นนั้นด้วยอย่างนั้นเพื่อโดยทางความตายนั้นพระองค์จะทรงทำลายมารผู้มีอำนาจแห่งความตาย และจะทรงปลดปล่อยบรรดาคนเหล่านั้นที่ตกเป็นทาสมาตลอดชีวิตเนื่องจากความกลัวตายเพราะความจริงพระองค์ไม่ได้ทรงช่วยบรรดาทูตสวรรค์แต่ทรงช่วยพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม เพราะฉะนี้เพราะเหตุนี้พระองค์จึงต้องเป็นเหมือนกับพี่น้องทุกอย่างเพื่อจะได้เป็นมหาปุโรหิตผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและความซื่อสัตย์ในการกระทำกิจต่อพระเจ้าเพื่อลบล้างบาปของประชาชน เพราะพระองค์เองได้ทรงทนทุกข์และถูกทดลองพระองค์จึงทรงสามารถช่วยผู้ที่ถูกทดลองได้ พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ พูดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าครับนะในฮีบรูบทที่2นะครับพูดถึงพระเยซูครับพูดถึงการไถ่ของพระองค์ความรอดนะพี่น้องครับพูดถึงการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์เจ้าครับพี่น้องครับพี่น้องเราระลึกถึงการทนทุกข์เราก็มาทบทวนไตร่ตรองนะครับถึงการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้พี่น้อง สิ่งที่พระเยซูทรงต้อง ผ่านการทนทุกข์ทรมานนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้รับความรอดพี่น้องครับและได้ความรอดอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับพระคัมภีร์ในฮีบรูนะครับได้เปรียบเทียบภาพพระเยซูนะครับอยู่4ภาพด้วยกันครับ ภาพที่1นะครับใน ระหว่างข้อที่10ถึงข้อที่18นะครับในข้อที่10ครับ ผู้เขียนฮีบรูนะครับพระเจ้าได้เปรียบเทียบพระเยซูว่าเป็นผู้บุกเบิก ความเชื่อของเราพี่น้องครับและเป็นผู้ที่ทำความเชื่อของเรานั้นความรอดของเรานั้นให้ครบบริบูรณ์ครับพี่น้องในข้อที่10นะครับบอกว่า ทรงทำให้ผู้เบิกทางความรอดของพวกเขาสมบูรณ์โดยการ ทุกข์ทรมานต่างๆพี่น้องครับพระเยซูคือผู้ที่บุกเบิกทางความรอดให้กับเราครับ นะเป็นคนเดียวครับผู้บุกเบิกหมายความว่าเป็นคนเดียว นะ pioneer เป็นคนริเริ่มครับเป็นคน เริ่มนะครับเพื่อให้เกิดความรอดของเราพี่น้องครับ พระเยซูบุกเบิกความเชื่อของพระองค์นะครับผ่านอะไรครับข้อที่10บอกนะครับผ่านการทนทุกข์ของพระองค์ครับนะ ความรอดของพวกเขาสมบูรณ์โดยความทุกข์ทรมานต่างๆสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับเราก็มาระลึกถึงการทนทุกข์ นะของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพระเมสสิยาผู้ทนทุกข์ นะเป็นมนุษย์แท้และเป็นพระเจ้าแท้ครับพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นผู้บุกเบิกความรอดให้เราได้รับความรอดอย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับนะคำว่าสมบูรณ์นี่แหละครับเราได้รับความรอดอย่างสมบูรณ์นะครับ ผ่านทางการทุกข์ทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับที่ไม้กางเขนพี่น้องภาพที่1นะครับพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความรอดให้กับเราครับภาพที่2ครับที่พูดถึงนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงพระเยซูเจ้านั่นก็คือพระเยซูนั้นทรงเป็นพี่น้องครับ พี่น้องร่วมกับเรานะข้อต่อมาบอกนะครับว่า พระองค์ไม่ละอายที่จะเรียกเขาเหล่านั้นว่าพี่น้อง นะบอกว่าในข้อที่12นะครับบอกว่าประกาศพระนามของพระองค์แก่พี่น้องของเรา เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชุมนุมชนคำว่าชุมนุมชนในที่นี้จริงๆแล้วมีความหมายว่าครัวเรือนนะพี่น้องครับ household นะความหมายก็คือว่าครอบครัวเดียวกันนั่นเองพี่น้องครับพระเยซูเรียกเรานะครับว่าเราเป็นพี่น้อง ร่วมกับพระองค์พี่น้องครับเป็นความชื่นชมยินดีนะครับหนึ่งคือพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความรอดของเรานะครับผ่านการทนทุกข์ของพระองค์ สองก็คือผ่านการทนทุกข์ของพระองค์นะครับเมื่อเราได้รับความรอด พระองค์นับเราครับว่าเป็นพี่น้อง ของพระองค์เราเป็นครอบครัวเดียวกันของพระองค์ครับ เราเป็นครอบครัวเดียวกันกับพระเจ้านะครับกับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นมนุษย์แท้และเป็นพระเจ้าแท้พี่น้องครับ ภาพที่3นะครับผมจะไปเร็วๆนิดนึงนะครับภาพที่3นะครับพระเยซูคือผู้ที่ปลดปล่อยเราครับให้เป็นอิสรภาพ ปลดปล่อยเรานะพี่น้องครับให้เป็นอิสรภาพในข้อที่15ครับ บอกว่าและจะทรงปลดปล่อย บรรดาคนเหล่านั้นที่ตกเป็นทาสมาตลอดชีวิตเพราะความกลัวตาย นะพระเยซูปลดปล่อยเราครับนะภาพที่3นะครับ คือพระเยซูปลดปล่อยเราจากการเป็นทาสจากความกลัวนะบอกว่าทรงทำลายมารผู้มีอำนาจแห่งความตายเมื่อก่อนเราเป็นทาสของมารนะครับทาสของความบาป นะกลัวตายทาสของความตายครับบัดนี้พระเยซูครับปลดปล่อยเราเป็นผู้ปลดปล่อยเรานะ จากการเป็นทาสครับให้มีอิสรภาพนะจากความตายให้เป็นไทพี่น้องครับนะภาพที่3นะพี่น้องครับภาพสุดท้ายครับพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตครับนะข้อที่17ครับนะเพื่อที่จะได้เป็นมหาปุโรหิตผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาและความซื่อสัตย์ พี่น้องครับพระเยซูเป็นมหาปุโรหิตด้วยนะครับ และพระองค์เป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ครับในภาพนี้นะครับข้อที่18บอกนะครับว่าเพราะพระองค์เองได้ทรงทนทุกข์และถูกทดลองพระองค์จึงทรงสามารถช่วยผู้ที่ถูกทดลองได้พี่น้องครับ ฮีบรูบทที่2นะครับได้พูดถึงพระเยซูคริสต์เจ้านะครับในฐานะที่เป็นมนุษย์แท้พี่น้องมนุษย์พระเยซูมารับสภาพมนุษย์เหมือนเราจริงๆเลยพี่น้องครับมีเนื้อหนังเป็นมนุษย์และการที่พระเยซูเป็นมนุษย์แท้หมายความว่าพระเยซูสิ้นพระชนจริงๆครับที่ไม้กางเขน การไถ่เกิดขึ้นจริงครับที่ไม้กางเขนเพราะพระเยซูสิ้นพระชนพี่น้องถ้าพระเยซูเป็นเพียงแต่พระเจ้าแท้และไม่ใช่มนุษย์แท้นะครับการไถ่ไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะ พระเยซูเป็นมนุษย์แท้นี่แหละครับพระเยซูจึงผ่านการทนทุกข์ จ่ายราคา นะครับที่ไม้กางเขนสิ้นพระชนจริงๆที่ไม้กางเขนครับดังนั้นฮีบรูถึงบอกนะครับในข้อที่1ในภาพที่1นะครับคือพระเยซูนั้นเป็นผู้บุกเบิกความรอดให้เราครับอย่างครบบริบูรณ์เพราะพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานที่ไม้กางเขนเพื่อเราพี่น้องครับ นี่คือภาพของพระเจ้านะครับผู้ทรงมารับสภาพมนุษย์ incarnation แล้วก็บอกต่อนะครับเป็นพี่น้องร่วมกับเรา แล้วก็บอกต่อนะครับว่าเป็นผู้ปลดปล่อยเราครับจากการเป็นทาสตลอดชีวิตและสุดท้ายครับเป็นมหาปุโรหิตนะผู้ทรง ช่วยเรานะครับ ให้ที่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและความซื่อสัตย์พาเรามานมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ครับพี่น้องนี่คือ ความสวยงามของพระเยซูเจ้านะครับในฐานะที่พระองค์นั้นทรงเป็นมนุษย์แท้พี่น้อง การไถ่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าพระเยซูไม่ใช่มนุษย์แท้เพราะจะไม่มีความตายเกิดขึ้น แต่พระเยซูสิ้นพระชนจริงๆที่ไม้กางเขนครับขอบพระคุณพระเจ้าและพระองค์ทำทั้งหมดนี้นะครับ เพราะความรักครับ เพื่อที่เรานั้นจะได้รับการไถ่พี่น้องดังนั้นในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้องครับที่ เราจะใช้เวลานี้นะครับสัปดาห์ในช่วงเวลานี้นะครับในการเข้ามาทบทวนครับเข้ามาไต่ตรอง ถึงการทนทุกข์ของพระเยซูครับ นะวันพฤหัสศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์ประเสริฐครับ เพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเพราะพระเยซูรักเราพี่น้องพฤหัสศักดิ์สิทธิ์นะครับมื้อปัสกานะพระกยาหารมื้อสุดท้ายกับสาวกของพระองค์นะครับ การทนทุกข์ของพระองค์พระเยซูอธิษฐานที่สวนเกเสมาเนครับด้วยความทุกข์ใจ ด้วยความกลัวพี่น้องครับเพราะพระองค์เป็นมนุษย์แท้พี่น้องครับ แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ตัดสินพระทัยครับที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบิดาให้สำเร็จ นี่คือการเชื่อฟังของพระองค์นะครับการถ่อมพระทัยของพระเยซูคริสต์เจ้า ในขณะที่สาวกหลับไหล นะในขณะที่พระองค์นั้นถูกอายัดโดยสาวกของพระองค์เองเนี่ยคือยูดาสพี่น้องครับ และบรรดาสาวกทั้งหลายทอดทิ้งพระองค์ด้วยความกลัว นะเปโตรปฏิเสธพระเยซูคริสต์เจ้านะไม่รู้จักพระเยซู3ครั้งเพราะเห็นความกลัวนะครับ ถูกไต่สวนทั้งคืนครับนะปั้นพยานเท็จไต่สวนโดยไม่ชอบธรรม นะครับแล้วก็ผ่านความอับอายนะครับถูกโบยตีถูกถมน้ำลาย นะถูก โบยตีถมน้ำลายและทนทุกข์ทรมานที่ไม้กางเขนครับ ในวันศุกร์ประเสริฐพี่น้อง นะสิ้นพระชนจริงๆพี่น้องครับเพราะเหตุแห่งความรัก ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ในวันที่3ในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์อีสเตอร์นี้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตายครับพระเจ้า ทรงช่วยกู้พระองค์ ทรมานทนทุกข์และตามมาด้วยสง่าราศีนิรันดร์ครับชัยชนะเหนือความตายเหนือความบาป และนี่นะครับจึงเป็น เรียกว่าเสาหลักความเชื่อของคริสตชนเลยพี่น้องครับสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ ศุกร์ประเสริฐและวันอาทิตย์อีสเตอร์ ความตายและการเป็นขึ้นจากความตายครับเกิดขึ้นจริงพี่น้องในประวัติศาสตร์นะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฮีบรูบทที่2ที่ได้เปิดเผย ว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงเป็นมนุษย์แท้ พระองค์ทรงผ่านการทนทุกข์ผ่านการทดลองเหมือนกับเราทุกๆคน การเสด็จมาประสูติของพระองค์รับสภาพมนุษย์ incarnation พระองค์เป็นมนุษย์แท้ และผ่านการทนทุกข์และพระองค์สิ้นพระชนที่ไม้กางเขนพระบิดาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะความรักของพระเจ้าพระองค์จึงเสด็จมารับสภาพมนุษย์ ที่ต้อยต่ำและถ่อมพระทัย จนถึงความมรณะที่ไม้กางเขนผ่านการทนทุกข์ผ่านความอับอาย ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักของพระเจ้า ที่ลูกได้รับความรอด ที่ลูกนั้นได้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าที่ลูกนั้นเป็นพี่น้อง อยู่ในครอบครัวพระเจ้า เป็นพี่น้องกับพระเยซูและอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า ที่ลูกนั้นจะเข้ามานมัสการพระเจ้าได้ผ่านมหาปุโรหิตผู้ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นผู้พาลูกเข้ามานมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ผ่านทางพระคริสต์ และพระองค์นั้นเป็นผู้ปลดปล่อยลูกให้เป็นทาสให้เป็นไทจากการเป็นทาสของความบาป ขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี้ให้เราเข้ามาระลึก ทบทวนภาวนา ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับการทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์เจ้า และการทนทุกข์นี้นะครับ จะมีส่วนในการทนทุกข์ในชีวิตของเราด้วยพี่น้องครับ เพื่อที่เราจะเข้าใจความล้ำลึกของการทนทุกข์ร่วมกับพระคริสต์ และเพื่อที่เรานั้นจะรับรู้ถึงสง่าราศีครับ และการรับชีวิตใหม่ร่วมกับพระองค์ด้วยเช่นกันครับ ในวันอาทิตย์อีสเตอร์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ